สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง RePower Thailand กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า BYD SEAL Performance ตัว 3.8S นะครับ ลูกค้าเป็นแฟนเพจ RePower นะครับ มาจากปราจีนบุรี วันนี้มาติดตั้งเป็นล้อแม็กยางชุดใหม่นะครับ เลือกเป็น Auto Option Wheels นะครับ AOW 009 สี Hyper Black นะครับ พร้อมกับยาง MICHELIN Pilot Sport 4S นะครับ ขนาด 245/45 ZR 20 สเปคล้อจะเป็น 20 กว้าง 8.5 Offset 35 ตรงกับ BYD Seal เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าล้อยางชุดใหม่ชุดนี้จะหล่อลงตัวบน BYD Seal ได้ขนาดไหนติดตามในคลิปนี้กันได้เลยครับ ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ BYD Seal ตัว Performance 3.8S คันนี้นะครับล้อเป็น AOW นะครับหรือว่า Auto Option Wheels นะครับตัวนี้เป็นลาย AOW 009 สี Hyper Black นะครับขนาดล้อเป็น 20 กว้าง 8.5 นะครับ Offset 35 5 รู 120 ตรงสำหรับ BYD Seal อย่างแน่นอนนะครับ ยางเลือกเป็น MICHELIN Pilot Sport 4S นะครับ ขนาด 245/40 ZR 20 นะครับ ก็สวยงามลงตัวดังที่เราดูกันไปในคลิปนะครับ เรารีวิวให้ดูกันรอบคันเลยนะว่าเจ้า AOW 009 นะครับ บน BYD Seal เนี่ยพอดิบพอดีนะครับ ไม่ล้นไม่หุบนะครับ ให้ความสวยงาม โดยเฉพาะตัวนี้นะครับ สี Hyper Black เนี่ยบนรถลูกค้าที่ไป wrap เป็นสีเทา ตัว chalk grey อย่างนี้นะครับ ออกมาหล่อเหลาลงตัวแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ BYD Seal อยู่นะครับ และต้องการเปลี่ยนล้อขนาด 20 นะครับ เราก็มีตัว G-Forge นะครับ GF09 นะครับ มี 2 สีเลยนะครับ Next Wheel XX07 นะครับ หรือว่า Auto Option Wheel แบบคันนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามพวกเราทีมงาน RePower Thailand ได้เลยนะครับ พวกเราพร้อมแนะนำนะครับ ยางอาจจะดูเป็นรุ่นอื่นก็ได้นะครับ เรามีทุกงบทุกไซส์ทุกแบบนะครับ ให้ลูกค้าเลือกสรรได้มากมายเลยครับผมสำหรับวันนี้ลากันไปด้วยความสวยงามของเจ้า BYD SEAL Performance คันนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม